สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอัดเองนะครับ วันนี้ผมจะมาลง Insane กับเพื่อนของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอน wave สี่สิบนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ wave ยี่สิบสามแล้วนะครับ ผมเหลือตัวตันอีกตัวหนึ่งตันนะฮะ เดี๋ยวตอนประมาณ wave สามสิบกว่าๆเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอน wave สามสิบกว่าๆนะครับ ตอนนี้ผมกับเพื่อนก็อยู่กันที่ wave สามสิบเจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้
แก้ว
เอ่อ ถ้าเดี๋ยวผมตัดไปตอน wave ตึงๆหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่าน wave ที่สี่สิบได้แล้วนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ก็อตลี่ผมตันสองตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยว
พอจะซื้อของเขา
อ่ะมา แล้วก็อัพไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีตอน wave ประมาณห้าสิบนะครับ
จะเข้าก็มันกลัว
อ๋อ แล้วก็
มันกลัวว่า
ผมก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าผมจะไปกับเพื่อนได้
กลัวว่าเราจะไม่เดือดร้อน
กี่ wave ก็น่าจะประมาณราวๆหกสิบขึ้นนะครับผม
ว่า เพื่อน อะไรอะเพื่อนช่วยกันทำงานมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราก็เล่นกันเอาสนุกเฉยๆนะฮะ
บ้าง
ไม่ได้เล่นจะติดบอร์ดอะไร
ก็
งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ
เพราะว่าเวลา
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เวฟห้าสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ก๊อตเก่าของผมตันไปแล้วสามตัวนะฮะ ตัวที่สี่กำลังจะตัน มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ
จะหาก็
คือเรามา อืม
ก็บางครั้งแล้วตอนแล้วตอนที่ตอนนั้น
มาเล่น โหมด Infinite กันขำๆกับเพื่อนนะครับ
แบบเนี้ย
ผมก็คิดเอาไว้แล้วว่าน่าจะไม่ถึง น่าจะไม่ติดบอร์ดนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้มี Hyper กับ ดี เจ ที วี Man
เมียบอกอะไรเดี๋ยวเออ
น่าจะไปได้สูงสุดประมาณเก้าสิบ wave หรือ
พร้อมเสร็จสับไม่ต้องสั่ง
แปดสิบ wave นี่แหละครับ
ไอ้นี่ดีมากขันพร้อมน้ำพร้อมใส่เต็ม กูก็ว่าทำไมวะเออเขาก็ แล้วเขาก็ไม่ห่วงอ่ะยังยังยังไปไหนเห็นว่าห่วงไหมก็ไม่ห่วงเออจะใส่จะข้ามจะให้ใครปะแป้งจะไปฉีดน้ำจะขับรถจะเล่นก็เล่นไอเนี้ยก็อยู่ท้ายอ่ะ ถามว่ากูถามเลยจะหาผู้ชายแบบนี้ได้ที่ไหนวะ ตกนรกทั้งเป็นเลยนะ ไอ้ช่วยไม่ได้ไม่ได้โง่ตกนรก เอวลอยก็มอง
ไปลุยกันต่อนะ
โต
พวกเตอร์กี้เพียบเลยนะฮะ พวก
แต่ตอนนี้คือ
ลูกกระจอกพวกนี้ก็เพียบเลยนะฮะ
คือถ้ามันถ้ามันมีตัว
แต่ผมก็ไม่ได้
ตัวที่มันแบบอ่อนใจมันอะ
ผมก็ไม่ได้กลัวพวกมันหรอกฮะ โอ้ย นักวิทยาศาสตร์สองตัวเลยแฮะ
เขา ก็ตอนตอนแรกก็มันพอที่เขาออก มันเปรียบเทียบอะเออมันมันเปรียบเทียบแบบต้องพูดเพราะเพราะก็ตอนนั้นก็งง
อืม
มากแล้วแบบ บอกว่า ตอนที่สงสัยว่าออกไป
อือฮึ
ก็เลยปึ๊บปั๊บพวกเนี่ยมาเลย
แล้วก็จะ
ออกมาเลย
เอ่อ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ที่คลิปนี้มันสั้นเพราะว่าตัวที่ผมใช้แอป ที่เอาไว้ เอ่อ ลงคลิปเนี่ยมันสามารถอัดได้แค่ประมาณ เก้า นาทีนะฮะ ซึ่งจะมีการตัดไปหลายรอบหน่อยนะฮะ
ได้ อันคือได้
งั้นตอนนี้ยังไม่มีอะไรผมจะตัดไปตอนเวฟตึงๆเลยแล้วกันนะฮะ ตอน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เวฟห้าสิบหกแล้วนะครับ ผมไม่ได้เล่นคนเดียวนะ ผมเล่นกับเพื่อนของผม นี่เลยฮะ เนี่ย นี่เลยครับ หน้าเขาเก๋มากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเวฟหกสิบเอ็ด หรือไม่ก็หกสิบนะฮะ โอเคนะ ผมจะ auto skip ไปเลยยาวๆนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผม auto skip แบบนี้ผมจะไปได้ถึงกี่ wave และ ผิดนิดเดียวเอง โอ้เพื่อนผิดนิดเดียวเองอะ ตอนนี้บอสมันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ พวกมันต่อใกล้เข้าบ้านเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เจ้ากิจ เอ่อชนบ้านผมแตกแล้วนะครับ ไปเวฟที่พวกผมทำได้คือเวฟที่ห้าสิบเก้านะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจ